สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 8 เมษายน 2565 กับการอัปเดตประเด็นสำคัญสำหรับภาคการเงินการลงทุนผ่านทาง AWAM Morning Brief ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะต้องบอกว่าประเด็นเรื่องของวิกฤต UK แล้วก็ราคาน้ำมันที่ผันผวนนะคะ จากการประชุมล่าสุดเนี่ย UN ได้ลงความเห็นที่จะถอดถอนรัสเซียจากการเป็นสมาชิกคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนนะคะ เพื่อเป็นการตอบโต้ที่รัสเซียเนี่ยส่งทหารโจมตี UK แล้วก็ละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงนะคะ โดยมี 93 ประเทศนะคะ ก็เห็นชอบกับประเด็นนี้นะคะ ส่วนการคว่ำบาตรทางการค้าค่ะล่าสุดสหรัฐมีการประกาศการคว่ำบาตรทางการค้า โดยการนำคว่ำบาตรการนำเข้าน้ำมันก๊าซธรรมชาติแล้วก็ถ่านหินจากรัสเซียนะคะรวมถึงลดน้ำหนักประเทศที่เป็นคู่ค้าสำคัญลง หรือว่า most favored nation นั่นเองนะคะ ซึ่งอาจจะยุติการค้าปกติกับรัสเซีย แล้วก็นำไปสู่การขึ้นกำแพงภาษีนั่นเองนะคะ ราคาน้ำมันดิบค่ะมีการปรับตัวผันผวนนะคะ โดยปรับตัวลดลงมาติดต่อกันเป็นวันที่ 3 แล้วนะคะ หลังจากที่ IEA เนี่ยมีการประกาศที่จะระบายน้ำมันประมาณ 60 ล้านบาร์เรลจากคลังสำรอง ประกอบกับไบเดนก่อนหน้าที่จะระบายน้ำมันจาก HPR นะคะ ประมาณ 180 ล้านบาร์เรลนะคะทำให้ปริมาณ supply น้ำมันเนี่ยจะเข้าสู่ตลาดโลกเนี่ยประมาณ 240 ล้านบาร์เรลในช่วง 6 เดือนนี้นะคะ หรือประมาณ 1.33 ล้านบาร์เรลต่อวัน ซึ่งนั่นเป็นปริมาณที่มากกว่า OPEC Plus ที่เขา supply น้ำมันอยู่ประมาณ 400,000 บาร์เรลต่อวัน หรือประมาณ 3 เท่านั่นเองนะคะ แผนการปล่อยน้ำมันดิบจำนวนมาก อันนี้จะทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยถูกกดดันในระยะสั้นๆนะคะ รวมถึงการล็อกดาวน์ของจีนก็จะกระทบกับ demand ของราคาน้ำมันในระยะสั้นเช่นเดียวกันค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะเช้านี้ราคาน้ำมันก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ โดย WTI อยู่ประมาณ 97 แล้วก็ Brent อยู่ประมาณ 101 เหรียญต่อบาร์เรลนะคะ หลังจากที่รัฐบาลของรัสเซียมีการประกาศการผลิตน้ำมันจะลดลง 4-5%ในเดือนนี้ต่อเนื่องจากเดือนที่ผ่านมานะคะ โดยจะผลิตเพียงประมาณ 10.52 ล้านบาร์เรลต่อวันนะคะ จาก 11.01 ต่อวันนะคะ ก็ต้องบอกว่าไอราคาน้ำมันอาจจะมีความผันผวนหรือว่าแรงกดดันในระยะสั้นๆนะคะในช่วงนี้ ภาคแรงงานสหรัฐค่ะมีการฟื้นตัวอย่างแข็งแกร่งค่ะจากการเปิดเผย Initial Jobless Claim นะคะมีการปรับตัวลดลงมาประมาณ 5,000 ตำแหน่งมาที่ 166,000 ตำแหน่งนะคะก็เป็นการบ่งชี้ว่า ภาคแรงงานเนี่ยมีการฟื้นตัวค่อนข้างดีนะคะก็ส่งผลให้ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นนะคะ นอกจากนี้เนี่ยดอลลาร์แข็งค่าขึ้นจากแนวโน้มของนโยบายที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วก็ลดขนาดงบดุลนะคะซึ่งจะทำให้supply ของดอลลาร์เนี่ยหายไปจากระบบนะคะ อย่างน้อยเนี่ย95,000 ล้านต่อเดือนนะคะ ก็ทำให้ดอลลาร์เนี่ยแตะระดับที่ประมาณ 99.8 นะคะ แข็งค่ามากที่สุดตั้งแต่พฤษภาคม 2020 ค่ะ รวมถึง bond yield 10 ปีก็เร่งตัวขึ้นแต่ระดับ 2.662 นะคะ ตอนนี้เทรดเดอร์ให้น้ำหนักกับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่50 basis point ประมาณ 88.9%นะคะ ส่วน spread 2/10 ปีค่ะ อยู่ที่ประมาณ 0.19%แล้วก็ spread 3 เดือนทับ10 ปีอยู่ที่ประมาณ 1.98%นะคะ Real yield มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ประมาณลบ 0.22 นะคะสำหรับ Real yield ค่ะ หากปรับตัวเป็นบวกเนี่ยก็จะเป็นแรงกดดันสำหรับสินทรัพย์เสี่ยงนะคะ ก็อาจจะมีการขายแล้วก็เข้าไปซื้อในกลุ่มของพันธบัตรแทนนะคะ เนื่องจากว่าให้ผลตอบแทนที่เป็นบวกนะคะสำหรับผลการประกาศผลประกอบการค่ะ ต้องบอกว่าสหรัฐกำลังเข้าสู่ฤดูการประกาศผลประกอบการในสัปดาห์หน้าค่ะ ในสัปดาห์หน้านะคะนำโดยกลุ่มธนาคารนะคะ ทั้งนี้เนี่ยนักวิเคราะห์คาดว่ากำไรของบริษัทใน S&P 500 จะโตประมาณ 6.4%นะคะ แต่เป็นการโตที่ต่ำกว่าไตรมาสที่ผ่านมา 30%ค่ะสำหรับกำไรของบริษัทค่ะ ประเมินว่าอสังหาริมทรัพย์จะกำไรต่ำสุด แล้วก็ Healthcare จะกำไรสูงสุดค่ะ ส่วน Energy เนี่ยคาดว่าจะ beat estimate ทั้งกำไรแล้วก็รายได้ สรุปภาพรวมการเงินการลงทุนค่ะ ตลาดหุ้นสหรัฐปรับตัวเพิ่มขึ้นในกรอบแคบนะคะ ก็ allocate ไปในหลายกลุ่ม sector นะคะนำโดย Healthcare แล้วก็ Energy ส่วน Tech Connect เนี่ยก็ได้มีการ buy on dip นะคะของนักลงทุนนะคะ จากเรื่องของแรงกดดันเรื่องการขึ้นอัตราดอกเบี้ยค่ะ ในขณะที่หุ้นกลุ่ม Finance ก็ปรับตัวลดลงนะคะ ต้องบอกว่าปกติเวลาดอกเบี้ยขึ้นเนี่ยกลุ่มหุ้นกลุ่ม Finance เนี่ยจะปรับตัวเพิ่มขึ้น แต่ว่าตอนนี้ตลาดให้น้ำหนักแล้วก็ตีความเรื่องของการชะลอตัวทางเศรษฐกิจมากกว่านะคะสำหรับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนี้ก็อาจจะทำให้ต้นทุนสูงขึ้นภายใต้เศรษฐกิจที่ชะลอตัวก็จะนำไปสู่ภาวะหนี้เสียของธนาคารได้นะคะ ก็เลยเป็นแรงกดดันในช่วงนี้นะคะ อ่ะต่อมาค่ะ ตลาดหุ้นยุโรปค่ะ ต้องบอกว่ามีการปรับตัวลดลงในกรอบแคบค่ะ ค่าเงินยูโรมีการอ่อนค่าท่ามกลางวิกฤตความกังวลเรื่องของ เศรษฐกิจจากการคว่ำบาตรของรัสเซีย แล้วก็ความไม่แน่นอนจากการเลือกตั้งของฝรั่งเศสนะคะ โดยในวันอาทิตย์นี้จะ มีการเลือกตั้งนะคะ แล้วก็คาดว่าเอมมานูเอลมาครองนะคะจะคงยังรักษาตำแหน่งไว้ได้นะคะ ส่วนตลาดหุ้นเอเชียค่ะ ส่วนมากปรับตัวในแดนลบนะคะ ต้องบอกว่าญี่ปุ่นปรับตัวลดลงมา 1.69%นะคะจากแรงกดดันเรื่องของนโยบายตึงตัวสหรัฐแล้วก็รัฐบาลญี่ปุ่นมีการประกาศยกเลิกการห้ามนักท่องเที่ยวจาก 106 ประเทศเข้าแล้วนะคะก็คือผ่อนคลายมากขึ้นสำหรับการท่องเที่ยวค่ะ ส่วนตลาดหุ้นจีนและฮ่องกงปรับตัวลดลงจากการขยายการล็อกดาวน์นะคะ ทั้งที่การล็อกดาวน์เนี่ยในเซี่ยงไฮ้เนี่ยซึ่งเป็น financial hub แล้วก็เป็นเมืองใหญ่กำลังได้รับการต่อต้านจากประชาชนนะคะ เนื่องจากว่าเป็นอุปสรรคในการดำเนินชีวิต ในขณะที่รัฐบาลก็กำลังเร่งแก้ปัญหาโดยการแจกจ่ายอาหารและของใช้ที่จำเป็นแก่ประชาชนค่ะ ส่วนตลาดหุ้นดีจะปรับตัวลดลงค่ะ โดยวันนี้เนี่ยจะมีการประชุมของธนาคารกลางด้วยนะคะ คาดว่าจะคงอัตราดอกเบี้ยและตลาดหุ้นไทยปรับตัวลดลงมา 18 จุดนะคะทำให้เซ็ตยืนอยู่ประมาณ 1,682 ตำแหน่งนะคะ หุ้นกลุ่มธนาคารนำตลาดค่ะ ไทยมีการประกาศตัวเลข FDI เพิ่มขึ้น 29%นะคะ โดยเม็ดเงินจากนักลงทุนทางตรงเนี่ยมาจาก 3 ประเทศคือไต้หวัน ญี่ปุ่น แล้วก็จีนค่ะ